สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF092 เป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอวนวงกลมผสมลายค่ะ คลิปทั้งหมดที่ทำออกมานะคะ จะมีทั้งหมด 11 EP คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ EP ที่ 11 นะคะ เราจะทำคลิปวิดีโอออกมาแล้วเรียงวิธีการถักตามลำดับค่ะ EP 1 นะคะ จะเป็นการแนะนำข้อมูล แนะนำอุปกรณ์ แนะนำผังลายคำนวณแล้วก็เริ่มถักงานจากแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 4 งานเราจะเริ่มตรงคอตรงนี้นะคะ เริ่มแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 4 EP 2 จะถักแถวที่ 5 ถึงแถวที่ 9 ยาวลงมา EP 3 จะถักแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 16 และพอ EP 4 นะคะ EP 4 คอเสื้อจะเป็นลายเดียวกับตัวเสื้อคือตัวนี้ค่ะ ลายนี้นะคะ ลายตัวเสื้อ ลายมันจะมีทั้งหมด2ลาย อันนี้เป็นลายช่วงแรก อันนี้เป็นลายช่วงที่2วิธีถักนะคะ ลายนี้ให้ระวังแถวที่1กับแถวที่2และแถวที่5กับแถวที่6เฉพาะช่วงลายช่วงที่1เท่านั้นนะคะ ที่นับมี6แถว ชุดลายชุดที่2 3 4 5 6และ7ตรงนี้จะมีทั้งหมด7แถว ตรงนี้จะสั้นกว่าเขานะคะ ข้างบน EP 5 นะคะ เราจะถักลายตัวเสื้อช่วงที่2มี7แถวก็คือตัวนี้ แล้วเราก็จะแบ่งข้างหน้า แบ่งแขน แบ่งข้างหลังนะคะ ตรงนี้ถ้าเราใส่แล้วเราต้องการแขนที่กว้างกว่านี้ เราสามารถเพิ่มดอกตรงใต้รักแร้ได้ EP 6 จะเป็นการเชื่อมใต้รักแร้ค่ะ ถ้าเราเชื่อมตรงใต้รักแร้แล้วเราเผื่อดอกเข้าไป สิ่งที่จะได้ก็คือแขนจะกว้างขึ้น รอบตัวเสื้อจะกว้างขึ้นตามนะ EP 7 เราถักตัวเสื้อวนวงกลม แล้วให้ความยาวจากหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงตรงนี้ ถ้านับช่วงลาย นับตั้งแต่ตรงใต้รักแร้ลงมานะคะ ช่วงลาย 1 2 3 4 แล้วก็ 5 งานจะมาจบเอาแถวนี้ค่ะ แล้วเราหยุดงานไว้ก่อน EP 8 นะคะ จะเป็นแขนเสื้อ เราจะวนกลับมาถักแขนเสื้อ 1 ช่วงลายตรงนี้ที่มี7แถว แล้วเก็บระบายริม ระบายริมนะคะทำให้ดู2แบบ คุณจะใช้ระบายริมแบบที่ทำให้ดูก็ได้ หรือจะใช้ระบายริมเหมือนกับตรงระบายชายเสื้อก็ได้ ความยาวของแขนปรับได้ตามชอบ ความกว้างก็ปรับได้ตามชอบตั้งแต่ตรงที่เชื่อมใต้รักแร้นะคะ EP 9 เราจะถักเก็บริมคอเสื้อ เสื้อตัวนี้เก็บคอเสื้อสูงไม่มากนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นแค่81ห่วงนะคะ มันทำให้ตัวช่วงคอเสื้อตรงนี้มันพอดีอยู่แล้ว ต้นแบบจะปรับคอด้านหลังสูงขึ้น1แถวก่อนที่จะเก็บวนวงกลม EP 10 ค่ะจะเป็นระบายชายเสื้อ จะถักให้ดูทีละแถวนะคะ ระบายชายเสื้อตรงนี้ เวลาเราถักเสร็จแล้ว เวลารีดให้รีดยืดลาย แล้วก็เน้นตรงที่มันเป็นชายด้านนอกตรงนี้ค่ะ เพื่อให้งานมันพลิ้ว EP นี้เป็น EP 11 เป็นภาพรวมของเสื้อตัวนี้ เส้นที่ใช้นะคะจะเป็นไหม Summer Soft นะคะ เส้นขนาดเบอร์ 16 ปริมาณที่ใช้ 200 กรัมเหลือนิดนึงค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้คือ 1.2 มิลกับ 1.25 รอบอกของเสื้อตัวนี้ที่ใส่ได้นะคะ ตั้งแต่ 100 เซนถึง 105 เซนค่ะใส่ได้ ความยาวของตัวเสื้อวัดจากหัวไหล่จนถึงชายตรงนี้นะคะ 55 เซน ความยาวเราก็สามารถปรับได้ตามชอบนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ระบายริมค่ะ เสื้อตัวนี้จะถักด้วยไหมเส้นขนาด 16 งานจะละเอียดแล้วก็โชว์ฝีมือเนียบๆพิ้วๆนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ วิธีรีดให้รีดด้านในถ้าไหมของคุณเป็นไหม summer ถ้าเป็น cotton สามารถรีดได้ทั้งสองด้าน รีดด้านในรีดยืดลายให้อยู่ตัวนะคะ ข้อดีของ summer คือรีดครั้งเดียว แล้วอยู่ตัวตลอดซักไม่คืนรูปค่ะ จะอยู่แบบนี้เลย ช่องทางติดต่อติดตามอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ